รายการสีสันยามเช้านะครับได้รับเกียรติจากทางมหาลัยมหิดลนะครับโดยท่านดรนรเศรษฐ์นะครับผมวิสิทธิ์พันพรนะครับผมท่านโครงการเสริมสร้างนะครับศักยภาพผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะครับโดยสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียนะครับผมวันนี้สวัสดีท่านดรครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมนะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ ครับผมนะฮะครับวันนี้ดีใจฮะที่คณะท่านได้มาเยี่ยมเยือนหนึ่งร้อยห้า เอฟ เอ็ม Radio นะครับซึ่งเป็นคลื่นที่เรากำลังส่งสัญญาณออกอากาศไปทั่วโลกนะครับท่านดรฮะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม สุรินทร์ ดอท คอม นะฮะแล้วก็หลายท่านที่อยากแสดงความคิดเห็นทางอยากดูนะเดี๋ยวตาบอดเนี่ยนี่ก็คือ เอส เอ็ม เอส นะครับผมท่านจะสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านรายการด้วยนะครับวันนี้เป้าหมายนะฮะท่านดรฮะที่ท่านได้คณะได้มาทำวิจัยเกี่ยวกับภาษาวัฒนธรรมผู้นำท้องถิ่นโดยมีเป้าหมายหลักนะโดยนโยบายทั้งหลายเหล่านี้ท่านทางสถาบันนั้นมีเจตนารมณ์และมีวัตถุประสงค์ในยังไงฮะท่านเกี่ยวกับบทบาทในครั้งนี้ฮะ
ครับ สวัสดีครับ คือ จังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญมากจังหวัดหนึ่ง เพราะว่ามีพื้นที่ติดกับ
ครับครับผม
ประเทศเพื่อนบ้านที่ดีของเราคือประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับผม
มีบทบาทสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน และขณะเดียวกันก็จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแรงจากความสัมพันธ์ด้วยกรณี ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น
ซึ่งเป็นกรณีความขัดแย้งนะฮะผมทางทางนโยบายหรือว่าเชิงนโยบายซึ่งเราอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับความเป็น ท้องถิ่นความเป็นชาติพันธุ์ของความเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันมากเท่าไหร่นักใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับผมทางสถาบันก็เลยได้มาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อเพื่อหาข้อมูลเพื่อที่จะหาบทสรุปในการที่จะขับเคลื่อนในกระบวนการของให้พลังแก่ชุมชนโดยผู้นำชุมชนก็ดีทางวัฒนธรรมก็ดีทั้งหลายเหล่านี้ได้เข้ามามีบทบาทด้วย
ครับถูกต้องครับคือ
ครับ
ศักยภาพของ พี่น้องจังหวัดสุรินทร์
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมีศักยภาพอย่างยิ่งอย่างที่ท่านได้พูดถึงก็คือว่า
ครับผม
มีความเป็นพี่น้องกันมีประเพณีร่วมกัน แล้วก็มี ศาสนาสำคัญร่วมกันนะครับ
ครับศาสนาเนี่ยโอ้โหครับผมถือว่าเป็นเป็นทับหน้าเลยนะฮะผมศาสนาวัฒนธรรมเหล่านี้นะฮะผมถือว่าเป็นที่เราสรุปถอดถอดบทเรียนมานี่ผมถือว่าเป็นอยู่ในระดับต้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ครับผม ซึ่งศาสนาไทยกับกัมพูชานั้นจะมีการแลกเปลี่ยนกันโดยตลอด
ครับ
นะพระเกจิอาจารย์ดังของสุรินทร์
ครับ
ก็ได้ไป ที่กัมพูชาบ่อย
ครับ
ไปสร้างวัดบูรณะต่างๆอะไรนะฮะ
ครับก็คือจะเห็นว่า ระยะที่แล้วมาเนี่ยนะความสัมพันธ์ระหว่าง พรมแดน
ครับ
มีความสัมพันธ์ที่ดีมาก ตั้งแต่ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม ได้มีการเกี่ยวข้องกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบทบาทสำคัญคือประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน รวมทั้งประชาชนจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมด
ครับ เพราะว่าในในในเหตุผลหนึ่งครับท่านดรฮะคือ ความเป็นสุรินทร์กับกัมพูชาเรายังคงมีเรื่องของชาติพันธุ์ที่ยังหลงเหลือ
ครับ
ซึ่งและก็ยังสืบทอดตามหากันอยู่อย่างไม่จบสิ้นครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่าการที่ทางมหาลัยได้มาทำการวิจัยแล้วก็รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ ผมเชื่อว่าท่านจะได้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยขับเคลื่อนให้บทบาทของชาติพันธุ์ของความเป็นวัฒนธรรมประเพณีการไปมาหาสู่กัน ซึ่งอาจจะเคยขัดข้องจะด้วยนโยบายหรือว่าด้วยความเข้าใจที่ไม่ค่อยจะ ตรงกันเท่าไหร่นักเนี่ยจะทำให้ไอ้มุมมองนี้ดีขึ้นไหมท่านคาดหวังนะครับ
ครับครับ ครับก็ การที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้
ครับ
ก่อนอื่นที่สำคัญก็คือว่า ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำ
ครับผม
จะต้องมี ศักยภาพ ศักยภาพในที่นี้หมายความว่าจะต้องมีความเข้ารู้ความเข้าใจ
ใช่นะครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ก็คือมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชา เพราะฉะนั้นถึงมีโครงการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ก็หมายความว่า ผู้นำที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ได้มีศักยภาพที่ดียิ่งขึ้น
อืม
และความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเนี่ย ที่ถูกต้องที่เป็นจริงก็จะนำไปสู่ ความรู้สึก ที่ดีที่จะ
ที่ดีต่อกันนะฮะก็อย่างที่ที่ผมได้ร่วมโครงการเป็นรุ่นที่หนึ่งนะฮะเราบางเรื่องเราไปเราอาจจะรู้แค่เพียงเปลือกนอก
ครับ ครับ
แต่พอโครงการนี้ลงไปพบกับผู้นำส่วนราชการทางผู้ว่าก็ดีทางประชาสัมพันธ์ก็ดีทาง โรงพยาบาลก็ดีการศึกษาแล้วก็พบปะกับชุมชนผู้นำชุมชนเราได้เห็นว่า บางอย่างกฎหมายบางอย่างมันก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างกันที่ต่างกันแต่ว่าเราก็สามารถไปรับรู้ความต้องการและก็เข้าใจในวัฒนธรรมประเพณีของเขาซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมโยงสู่การเชื่อมโยงกันได้อย่างอย่างดีขึ้นนะครับอย่างแนบแน่นขึ้นนะฮะท่าน
ครับ
ครับผม
ก็ก็คือ การที่มีความเข้าใจที่ถูกต้องได้พูดคุยได้สัมผัสกัน อันนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่
ครับ
ให้รู้จักกันดีขึ้น เป็นที่น่าเสียดายว่าประเทศอยู่ประเทศอยู่ใกล้กันนะฮะแต่ประชาชนธรรมดาเราไม่ค่อยมีโอกาสได้
ครับ
ไปเยี่ยมเยียนไปทำความรู้จักกัน เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็คือว่า
ครับ
จะ จัดกิจกรรม เชิญผู้นำชุมชนท้องถิ่น
ครับผม
ไปเดินทางมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ว่าด้วยประเทศกัมพูชา เกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์ของเรา
ครับผม
แล้วก็มีกิจกรรม ชวนกันไปเยี่ยมเยียน
ครับผมนะที่ผ่านมา
ไปครับ
ครับก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเราเราได้รู้หลายๆเรื่องที่เราเราไม่เคยรู้ซึ่งบางอย่างเราก็อย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นนะครับว่าเรารู้แค่เพียงแกนๆ
ครับ
แต่พอเราก็ไปลึกเราไปเห็นความเป็นอยู่เรียนวัฒนธรรมแต่ทั้งหลายซึ่งซึ่งทุกอย่างไม่เป็นอุปสรรคต่อการเชื่อมโยงมิตรภาพที่ดีเลย
ครับ
นะมีแต่ความสามารถที่จะสอดคล้องและเชื่อมโยงกันได้เพียงแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจขั้นตอนในการทำงานตรงนี้เท่านั้นเอง
ครับครับอันนี้ความความสัมพันธ์ที่ได้ไปรู้จักกันเนี่ยเราก็ต้องเอ่อขอขอบคุณหน่วยงานที่สนับสนุนนะครับ
นะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราได้รับงบประมาณในการจัดกิจกรรมศึกษาดูงานการแลกเปลี่ยนเนี่ยจากโครงการเอ่อสสส
โอ้ครับโครงการสสสครับ
ครับ ครับซึ่งให้ทุนสนับสนุนเป็นระยะเวลาสองปี
อืม
ขณะนี้โครงการเราดำเนินการมาแล้วได้เกือบจะหนึ่งปีแล้ว
ครับผม
ก็จะมีอีกต่ออีกปีนึงครับ
โอ้โหครับแค่หนึ่งปีนี้ครับผลสัมฤทธิ์ที่ที่ได้ร่วมกิจกรรมเพราะล่าสุดครั้งก่อนเราเคยมาการมีการมาประเมินครั้งแรกอยู่ชุดหนึ่งผมก็ได้ร่วมกับท่านท่านดรด้วยนะครับทางสถาบันด้วยและมาคราวนี้ผมเห็นบทสรุปที่ถอดออกมาเป็นเป็นเป็นต้นแบบในการร่วมเสวนาผมว่าเป็นการก้าวที่เร็วมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็คราวนี้เองเราเจาะลึกได้มีโอกาสพาคณะของผู้นำทุกฝ่ายทุกส่วนของสุรินทร์เราไปพบปะแลกเปลี่ยนกันกับผู้นำทางอุดรมีชัย
ครับ
นะฮะก็ ทราบว่ามันก็ได้ผลความคืบหน้าไปอย่างมากเลยทีเดียวครับ ครับ
ก็ ท่านคงจะทราบว่าพอ ทางสุรินทร์ไป ถึงทางเขต อุดรมีชัย
อ่าครับผม
ก็ ปัญหาการสื่อสารมีไม่เยอะ
มีไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เพราะว่า คุยครับ
ครับ คุยกันได้ฮะ
ครับ
คือถึงแม้จะไม่ไม่ลึกซึ้งในภาษาละเอียดอ่อนแต่ว่าคือสามารถสื่อได้โดยเฉพาะยิ่งท่านด็อกเตอร์นี่โอ้โหพูดภาษาเขมรนี่ใหญ่ภาษาเขมรนี่แบบสะอาดนะจะ
โอ้ดีใจดีใจบานแตกตูดสะดุดสะเดอปะเนาะ
เนี่ย แต่โดยเดินกันเนอะคือคือจะใช้สำเนียงกัมพูเชียเลยแบบท่านท่าน ท่านด็อกเตอร์นะนรเศรษฐ์ที่ท่านท่านจะใช้ภาษากัมพูเชียแบบกัมพูเชียเลยนะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้ก็คือตรงนี้จะต้องการจะบอกให้เห็นว่า จังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยมีศักยภาพอย่างยิ่ง
ครับผม
โดยเฉพาะผู้นำทั้งหลาย เมื่อ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยกัมพูชาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐต่อรัฐ
ครับผม
แต่ขณะเดียวกันเราละเลยบทบาทของผู้นำไม่ได้
โอ้โหครับท้องถิ่น
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้ทางมหาลัยได้ให้ความสำคัญกับบทบาทของของ ส่วนแนวชายแดนก็คือว่าในส่วนของท้องถิ่นมากขึ้นนะครับซึ่งก็ผมว่าท่านจะได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้อย่างมากอย่างน้อยก็ทำให้ผู้นำที่อยู่ในแนวลึกลงมาในตัวเมืองหนึ่งก็อาจจะไม่เคยได้ไปสัมผัส
ครับ ครับ
ครับก็ทำให้เขาได้เข้าใจบางทีอาจจะคิดว่า เขา ดีกว่าหรือว่าด้อยกว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะคิดความในแง่มุมอาจจะยังไม่ไม่สว่างพอ แต่พอได้ร่วมกิจกรรมขึ้นมาผมแล้วก็ในนามของร้อยห้า เอฟ เอ็ม Radio เนี่ยฮะหลังที่ผมไปร่วมเสวนาบางครั้งท่านว่าเอ๊ะทำไมผู้ใหญ่ห้ากอหายช่วงเช้ามั่งอะไรมั่งก็คือผมจะมามาออกรายการแล้วก็จะนำความรู้ที่ได้ถ่ายทอดมาวันต่อวันเนี่ยมามาผ่านรายการเราด้วยนะครับผมก็ถือว่าเราสื่อสารกันต่อเนื่องฮะผม
ครับ ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ห้ากอได้ร่วมโครงการไปก็ได้มีส่วนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะฮะ
ครับผม
ครับ
ครับก็เราก็นำเอาความเป็นศิลปิน
ครับ
นะฮะแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเดินทางไปกัมพูชาไปนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนและทำความเข้าใจแล้วก็ปรับมุมมุมมองปรับองศาของความเข้าใจของเราชาวสุรินทร์เองกับกัมพูชาที่อาจจะมีมิติการมองที่ต่างกันแต่พอเราไปเห็นมิติที่ละไม้คล้ายกันกับความเป็นชาติพันธุ์ซึ่งเราสามารถบางอย่างรับได้แต่บางอย่างต้องปรับจูนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะผมก็ทำให้เกิดสื่อวิทยุเราเนี่ยเป็นสื่อที่สามารถที่จะทำความเข้าใจกับเพื่อนบ้าน
ครับ
ทั้งภาษาที่เราใช้แบบจะเรียบสู้แม้บางโอน
ครับครับ
สบายเนาะ
ครับครับ
กังเสียมเรียบอุดรมีชัยสบายเนี่ยโอ้ยเราขยมขึ้นตาละปิ้งแบดงนะปิ้งจัดปิ้งทะเลาไป
ครับ นะ
ก็ก็จะพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ก็ก็ใช้กันเล่นๆไปแต่จริงๆเราต้องการสื่อสารถึงเขาเหล่านั้น
ครับครับ ครับโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่การจัดศึกษาดูงานที่อุดรมีชัย
ครับ
มี โครงการได้รับเกียรติอย่างยิ่งจาก คุณน้ำผึ้ง
อ่าครับศิลปินอีสานแห่งชาติน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ครับ
ครับ คือ คุณน้ำผึ้งได้ไป ร้องเพลงกันตรึมปรากฏว่า ทำให้เกิดบรรยากาศที่รู้สึกได้ดีเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมที่ร่วมกันนะครับ
ครับ ซึ่งอาจารย์น้ำผึ้งจะเป็นกันตรึมท้องถิ่นที่ผมว่ารางวัลศิลปินอีสานแห่งชาติเพราะว่าอย่างน้อยไปน่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยซ้ำไป แกให้คุณประโยชน์แก่แก่บ้านเมืองอย่างมหาศาลนะฮะและแกเป็นศิลปินแห่งชาติศิลปินอีสานแห่งชาติที่ใช้สำเนียงการร้องกันตรึมที่ละไม้คล้ายเสียงของ นักร้องชาวกัมพูชามาก
ครับ
ครับ
ก็ก็คือว่าตรงนี้จะเห็นว่าศักยภาพ ความสำคัญยิ่งคือประชาชนที่อยู่ตรงจังหวัดสุรินทร์เรา
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มีความคิดว่าต่อไปนี้เราจะเป็นประเทศ สมาชิกอาเซียน
นะฮะนะฮะครับผมอีกไม่กี่ปี
ทีนี้ สมาชิกอาเซียนนี้ก็คงไม่ได้หมายถึงมีแต่ ผู้นำ
ครับ
มีบริษัทห้างร้าน
อ่าไม่ใช่เชิงธุรกิจไม่เชิงอุตสาหกรรมอย่างเดียวมันจะโยงไปถึงเรื่องของ
แต่ นะ
วัฒนธรรม
ครับครับ
ครับผม
คือเรื่องวัฒนธรรมก็คือผู้นำที่อยู่พื้นที่
ครับ
มีส่วนอย่างยิ่งที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศเพราะฉะนั้น
ครับ
กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่นำไปสู่ความรู้สึกที่ดีต่อกัน หลังจากที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วคิดว่า ระยะยาวเนี่ยพื้นที่นี้บริเวณนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนสงบ
ครับ
สันติสุขประเทศ ที่อยู่ในอาเซียนถึงจะเป็นประเทศที่เป็นอาเซียนหนึ่งเดียวอย่างจริงจัง
ครับผมนะการจะสู่ความเป็นอาเซียนนั้นแน่นอนครับข้อมูลเพื่อนบ้านข้อมูลของเราเองที่จะสื่อถึงกันมีความจำเป็นครับ แล้วก็อยากจะสุดท้ายนิดหนึ่งครับช่วงเวลาสุดท้ายนี้ครับท่านดรครับเอ่อผมอยากเรียนถามว่าหลังจากที่เรามาทำการวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ อย่างตกผลึกแล้วเนี่ยครับผมเชื่อว่าเอ่อจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองทางมหาลัยมหิดลจะสามารถนำเอ่อบทเรียนที่ถอดออกไปนี้ไปสู่แนวทางนำไปสู่การให้ความให้แนะนำแก่การปฏิบัติหน้าที่ของของรัฐบาลในเชิงของการบริหารประเทศในเชิงของการสร้างมิตรภาพที่ดีต่อเพื่อนบ้านนี้ได้มากน้อยขนาดไหนครับโดยโดยสรุปตรงนี้ครับ
ครับ ก็มีสองระยะนะครับ คือในระยะสั้นเนี่ยจัดศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างพี่น้องทั้งสองประเทศนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ได้ประสบการณ์ได้บทเรียนได้ก็เรียกว่าได้ข้อเสนอแนะ
ครับผม
แล้วก็ข้อเสนอแนะนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะที่เกิดจากกระบวนการศึกษาเรียนรู้จากผู้นำท้องถิ่น
ครับผม
เราก็จะนำเสนอข้อคิดเห็นความรู้นี้ให้กับทางราชการ เพื่อเป็นแนวทางในการเสริมสร้างศักยภาพของผู้นำในเรื่องแนวทางความสัมพันธ์
นี่นะ
เพื่อสู่ความความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนระหว่าง
ครับ
จังหวัดสุรินทร์กับประเทศกัมพูชา
อืม
ซึ่งหมายถึงว่าจะทำบทบาทในส่วนที่ช่วยสนับสนุนรัฐให้มีความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น
ครับผมนะขอบคุณท่านท่านด็อกเตอร์นะครับท่านนรเศรษฐ์นะครับผมพิสิฐพันพรนะครับพร้อมคณะอาจารย์นะครับฝ่ายวิจัยงานภาษาและวัฒนธรรมแห่งเอเชียนะครับซึ่งได้สละเวลาของท่านมาร่วมรายการทาง หนึ่งร้อยห้า เอฟ เอ็ม Radio ในการสีสันยามเช้าวันนี้ครับซึ่งวันนี้ท่านพูดคุยสนทนาภาษากับพวกเราโดยการเชื่อมโยงกิจกรรมบทบาททางอาเซียนนะครับซึ่งอยากไปสู่ข้างหน้าและแน่นอนครับการถอดบทเรียนการเรียนรู้ในในครั้งนี้นะครับในงบประมาณสสสสองปีซึ่งเป็นปีแรกที่ดำเนินการก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากผมเชื่อว่าเมื่อตกผนึกมาปีที่สองจะสามารถหาบทสรุปที่สามารถทำให้ทางมหาลัยมหิดลจะได้ประโยชน์จากงานนี้อย่างมหาศาลและก็อย่างตกไปถึงรัฐบาลจะสามารถนำเอานโยบายและก็ความรู้ความเข้าใจที่ดีต่อเพื่อนบ้านในส่วนของกัมพูชาได้อย่างลึกซึ้งและก็ทำให้การเชื่อมโยงความสัมพันธภาพที่ดีต่อเพื่อนบ้านคงจะแน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปครับวันนี้ขอบคุณท่านดรเป็นอย่างมากครับผมที่มาร่วมรายการและขอบคุณคณะทางสถาบันของมหาลัยมหิดลด้วยนะครับผมครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับพอดีเวลาหมดพอดีเลยนะฮะครับผม